มันลงตรงไหน คนสูงอะ เพิ่งปลูกนี่เนี่ยเพิ่งทำ
ไม่รู้อ่ะมันมันตายแล้วอ่ะไปไป ลงไป เดี๋ยวเสือที่ข้างหลัง ไปเขาถือรองเท้าให้
อุ้ยกับปล่อยให้ยางกับบ่ยางมาอันหักเอา จังใดแม่กำลัง
มาทางนี้ก็ได้
เนี่ย เนี่ย
เออลูกไปเลย
เป็นอย่าง
มาพี่
อ๋อก็ถ่ายรูป
มาถ่ายรูปสิ
เห็นนอนซะ ไอ้เรานึกว่าเป็นไร เปล่าเห็นนอนอยู่นึกว่ากลัวไง
อ่ะหันหน้ามา
เพิ่งทำเสร็จไม่นานหรอกเนี่ย
เอานี่มาปูให้แม่
อ้าวหมดแล้วมีมีที่ลง ทางลงทางเดียว
เออ
ใช่ไหม
เออเขากำลังทำอยู่
ไม่น่าจะมีทางลงฝั่งนี้ด้วย
เหรอ
นี่ครับทุกคน นี่ช่างกำลังปู
เงินที่นี่นะ หักแล้วไปมาเรื่อยๆก็ไม่ แวะเตือนที่นี่เขา
เอ้า เราอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ใช่น้องตัว เข้าใจ ลงที่ว่าไง รองเท้าหมด
ไหนมันเป็นเหรอ ได้มั้ง
มันวิ่งไปเลย
ไหนอะ เอ้ย ไหนน้องอ่ะ รอน้องด้วย พี่ทำไมเบื่อวะ ฮะ ไปเลย ไปไหนกัน ไปนู่นอ่ะไปไหน ฮะ ดูกล้องนี่สิเว้ย ไปไม่รอเราเลย จำเอาจำเอาเลย นี่ไงเขามีที่เล่นน้ำด้วย
เล่นได้ปะ
เล่นได้
เล่นได้ต่อ
หนูไม่มีชุดเปลี่ยนไม่เปลี่ยนชุดนี่ นี่ไงเขาเขาใส่ธง
ยายโทษนั่งอันนั้นอันนั้นมานี่แหละ
มีเพด้วย เมื่อยละ
ไปไหน
มาไปไหนอะ โอ้น้ำโคตรใสอ่ะพี่คุณ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ เอกแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดตั้งกัน โอเค ไม่เห็นระยะแสง โอเค
เหมือนลิงกอริลลาเว้ย
อันนี้ด้วย อันนี้ไม่ชัด
เหงื่อแตกละ
เปลี่ยนท่าใหม่ดิ
จอดเรือไง ล้มแน่หนุก ตรงนี้ก็เป็นทางเดิน ใส่หินนะใส่ปูน ก็สวยไปอีกแบบ เดี๋ยวที่สวนทำแบบนี้ดีกว่าเว้ย สวยดี มาร์กเปียกนี่ไม่มีชุดด้วยนี่
น้ำใสกว่าทางนู้น
อืมคนไม่ค่อยเล่นไง
ฮะ
คนไม่ค่อยเล่นน้ำมันก็ใส
ไม่ถ้าแบบเปิดให้คนเล่นเลย
เขาเขาก็น่าจะให้เล่นนะ แต่ใครจะมาเล่น มันไม่มีอ่ะ
ที่แบบใกล้ๆ
เก้าอี้สวยว่ะ
ไปนั่งเก้าอี้เก้าอี้สวย
บนไปนั่งนี่ลง
ร้อน
มองหน้า
น่าจะนั่งแบบเลย
ฮ้อนนะ
นายแบบนั่งนั่งนายแบบ เปิดปากดิ
เหมือนลิงอุเราตังเว้ย อุ้ยอยู่ไขว่ห้างกระเดะว่ะ
อืม
ไหนดม
นี่แม่ไปลงน้ำมาว่ะ อันหน้ามา ดอกดาวเรืองดอก
ไป
ไปมองนี้ก่อน
ไปไหน ฮะ
ใช่อ่ะ มันหันน่ะเห็นบ่คนหินหน่อยๆ
อืม
น่าจะไปยืนอยู่หันพัดไทยเนาะ
อืมได้
มามามาเพิ่นสิว่าเนี่ยมันเพิ่น
อันนี้มันเป็น ทำทางน้ำไหลด้วยนี่
ไอ้มามาเลย
เวลาเวลาน้ำมันมาเอง ไปไหนไง ห้ามว่ายน้ำ ไปนู้นมั้ง มังไปทางนู้น หนูล้มนี่ลูก นี่ยังเหมือนจะล้มเถอะเว้ย นี่ครับทุกคน ตัวนี้ก็คือ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอ่า หลังเข้าพรรษานะครับหนึ่งวันนะครับหลังจากที่เด็กๆนะครับหยุด หยุดโรงเรียนนะครับห้าวันนะครับเราก็พาเด็กๆมาเที่ยวนะ เดินไปได้ไหมล่ะ
มันลึก
ฮะ
เจอได้ยัง
นี่ทางนี้นี่ทางนี้ตื้น
เอออีหลี
เปียกด้วยลูก เหยียบโขดหินดูค่อยๆไป ลึกๆไม่ไปหรอก เปียกเปียก
อีหลีพอลึกจริง
อืม น้องมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปคนนี้นะ อืม